ลีดองวู 안녕하세요. ดังกว่านี้อีกดังกว่านี้อีก ขอดังกว่านี้ได้ไหม ออกมาแล้วดังกว่านี้หน่อย 안녕하세요
안녕하세요.
นะต้อนรับคุณ LEE DONG WOOK ด้วยนะครับและต้อนรับคุณเชยองด้วยนะครับวันนี้มาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับเราก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆชาวไทยและพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดนึงครับ เอ้ากรี๊ดดังกว่านี้หน่อย
สวัสดีครับ 안녕하세요, 이동욱입니다. 반갑습니다.
ให้ทุกคนกันหน่อยนะคะ
ครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานกับวันนี้บรรยากาศแตกต่างอย่างลิบลับเลยแฟนๆมารอเยอะมากรู้สึกไงบ้างครับ
어제랑 오늘이랑 좀 많이 다르죠? 팬분들 이렇게 가까이서 보는데 어떠세요, 기분이?
네, 좋네요.
รู้สึกดีมากเลย
막 에너지가 넘치네요.
Energy ทุกคนแบบสุดๆไปเลยอะค่ะ
ไม่ได้เจอกับแฟนมานานถึง9 ปี วันนี้ได้มาเจอแบบเต็มๆแล้วผมบอกเลย สคริปต์อย่างกับวิทยานิพนธ์หนาตั้บ กิจกรรมเพียบพูดได้เลย เพราะว่าทีมงานเห็นว่าฝนมันตกหนักกลัวคนอื่นจะกลับบ้านจะลำบากก็เลยจัดงานยาวๆดีกว่า
그래요. 오래오래 같이 있어요.
ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะวันนี้
네. 오는 길에 비 많이 와서 힘드셨죠?
วันนี้มาลำบากใช่ไหมคะฝนตกหนัก
네. 여기서 그 힘든 걸 다 풀고 가시길 바라겠습니다.
วันนี้สิ่งที่เหนื่อยที่เจอมาวันนี้เขาจะคลายเครียดให้ทุกคน
เมื่อวานนี้ ลุงยมสัญญาไว้ว่าออกมาแล้วลุงยมจะพูดหนึ่งประโยค
네, 기억나요. 한 번만
จำได้ค่ะ
다시 알려 주세요.
ย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
เดี๋ยวบอกด้านหลังให้ไม่ได้ยิน
มันก็โลโลหน่อย มันก็โลโลหน่อย 이렇게.
แบบนี้ด้วย
คือเขาบอกว่าเขาชื่อ LEE DONG WOOK มันก็หล่อๆหน่อย นะฮะแต่ที่แน่แฟนมีตครั้งนี้คือ For My Dear แน่นอนมีความพิเศษเยอะแยะมากมายมีความพิเศษอะไรบ้างครับ
네, 말 그대로 Dear, 우리 친애하는 팬들께 선물 같은, 그리고 저 역시 뭐 그렇고요. 같이 즐거운 시간 보내자는 그런 의미입니다.
For my dear dear ที่ใช้เวลาเรียกคนที่เรารักหรือคนที่เราเอ็นดูอะค่ะก็คือเพื่อทุกคนเพื่อทุกคนและเพื่อผม
ครับ โอ้โห ฮะ ว้าว
สำหรับวันนี้ For my dear ค่ะ
นี่ น่ารักจริงๆเลย และที่สำคัญเลยนะครับเพราะนั้นเราไม่เสียเวลาดีกว่ากิจกรรมของเราเยอะเราจะอยู่วันนี้สักประมาณ3 ชั่วโมงกับยมทูตที่ปากแดงที่สุดในโลก นะฮะ เข้าช่วงแรกเลยดีกว่าครับ My Moment ครับ My Moment ช่วงนี้ของเรานะครับ เราจะมาแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันของคุณ LEE DONG WOOK กันนะฮะเริ่มที่รูปแรกเลยเดี๋ยวขอดูรูปแรกสักนิดหนึ่งครับ มาฮะ โอเค รูปแรก เชิญเลยครับ
첫 번째 사진 보면서 체크해 볼게요.
นี่ครับ
네,
รูปนี้นี่คืออะไรยังไงครับคุณ LEE DONG WOOK ครับ โอ้ รู้แล้ว ขอตามสคริปต์นิดนึงปะโท
작년에 방콕에 와서 화보 찍을 때의 모습이고요. 사실은 저 장면은 몰래 찍었어요.
มาถ่ายโฟโต้ปีที่แล้วค่ะที่ประเทศไทยและรูปนี้ขอบอกเลยว่าแอบถ่ายค่ะ
ครับ ฮะ โอ้โหแอบถ่าย
네, 저 기도하시는 분들 제 사이에 제가 그냥 들어가서
ครับ
카메라맨이 멀리서 이렇게 몰래 찍었어요.
เพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านมาอธิษฐานมาสวดมนต์ไงคะก็เลยเข้าไปเงียบๆไม่อยากรบกวนท่านอื่นก็เลยแอบถ่ายอ่ะ
ครับ อ๋อ ฮะ แต่พอเข้าไปปุ๊บแตกตื่นเลยครับ นะแต่ในรูปดูเหมือนแบบคุณจะเข้มๆนิดนึงมีหนวดมีเครา
네, 저 때는 좀 쉬는, 그러니까 활동을 안 하고 있어서 수염을 좀 길렀었고, 또 화보 컨셉 자체를 좀 남성미 있어 보이게 좀 방콕에서의 거친 남자? <laughs> 이런 느낌으로,
ครับ
예.
คือมันเป็นคอนเซปต์ด้วยค่ะคอนเซปต์ที่อยากให้ดูแมนแมนนะคอนเซปต์ของโฟโต้ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแบดแบดหน่อย
bad boy หน่อยค่ะแล้วก็ช่วงนั้นพอดีไม่ได้มีงานถ่ายค่ะก็เลยไว้หนวดด้วย
เออ ก็เลยไว้หนวด อ๋อคือหนวดจริงเลย
네, 네, 제 수
เออ
ใช่ค่ะ
염으 로.
เท่เนาะ
근데 수염 없는 게 더 낫죠?
แต่ไม่มีหนวดดีกว่าใช่ไหมคะ
คือผมว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยเขาบางคนก็จะชอบแบบลุคแบดบอยหน่อยเอาไหนใครชอบแบบมีหนวดยกมือให้ดูหน่อย โอ้เยอะนะฮะใครชอบไม่มีหนวด
어, 근데 확실히 없는 분들이 더 많
ครับ
แต่ว่า
이 좋아하 시네요.
แฟนคลับที่ชอบแบบไม่มีหนวดเยอะกว่า
ครับแต่ผมบอกได้เลยครับจะมีหนวดไม่มีหนวดขอแค่เป็นตัวคุณเขาก็ชอบครับ
고맙습니다.
นะฮะการถ่ายแบบที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้างครับ
방 콕에서 촬영 어떠셨나요?
재밌었어요.
สนุกมากเลย
ร้อนไหมครับ
더우셨 죠?
예, 많이 더웠는데, 근데 뭐 어쨌든 더운 건 이미 예상을 했었고, 저렇게 찍으면서 좀 최대한 제 평상시 자연스러운 모습을 보여드리려고 노력을 해서 그게 잘 담긴 것 같아서 재밌었어요.
เขาบอกว่าร้อนมากแต่เขาก็ทราบอยู่แล้วว่าประเทศไทยอากาศร้อนใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็คือเขาอยากให้โฟโต้รอบนี้ค่ะออกมาแบบธรรมชาติมากที่สุดเขาก็เลยตั้งใจให้ถ่ายแบบสบายๆธรรมชาติ
ครับ ครับแล้วก็เรื่องหน้าตาของสรีระนะฮะผมไม่เถียงเลยคือคุณเกิดมาเพื่อเป็นนายแบบนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการโพสท่าเนี่ยปกติแล้วนายแบบทุกคนก็จะมีท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคุณมีท่าประจำไหมครับ
포즈 없어요. 보시다시 피
ไม่ค่อยมี
그냥 가만히 서 있잖아요.
อย่างที่เห็นเขายืนเฉยๆอะค่ะ
ฮะ ครับ คือ รูปนี้มันแอบถ่ายไง
어,
이렇게 몰래카메라였 죠.
가만히 앉아 있잖아요.
แค่นั่งอยู่เฉยๆ
예.
อ๋อ คือ
왜?
รู
ทำไมอะคะ
ปเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลย
왜?
ทำไมอะคะคุณดงวุกถามว่าทำไมอะคะ
อ๋อคือจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็แค่นั่งไป
아, 근데 사진을 잘 찍어주는 거죠.
ช่างภาพเก่งอะค่ะมืออาชีพ
อ๋อ มีอยู่สองอย่างไม่ช่างภาพเก่งก็แบบดี สมมุติว่าผมกำลังเป็นช่างภาพผมจะถ่ายแบบคุณคุณลองสาธิตให้แฟนๆดูหน่อยได้ไหมครับว่าคุณจะมีวิธีการโพสแบบไหน
네. 포즈를요?
ครับ
이렇게?
แบบนี้
สมมติว่าแฟนๆเป็นตากล้อง
팬들이요, 포토그래퍼요. 포즈.
เป็นตากล้องนะคะ
ขอท่าที่รู้สึกว่าแบดบอยที่สุด
가장 나쁜 남자 포즈 어 떻 게 해주 실 건 가요?
가 장 나 쁜 남자 포 즈?
네.
팬들은 제 얼굴 가리는 걸 싫어할 테니까
เพราะว่าทุกคนเขาทราบว่าทุกคนรู้ว่าไม่ชอบให้ปิดหน้าไงคะก็เลยปิดหน้า
진짜 나쁜 놈이죠.
อ๋อก็เลยแบดบอย
เพราะต้องเป็นแบดบอย
ขอท่าที่รู้สึกว่า อบอุ่นที่สุด
가장 따뜻한 남자 포즈는 어떻게 될까요?
5 4 3 2ขอท่าที่ คิดว่าตัวเองน่ารักที่สุด
본인이 가장 귀엽다고 생각하는 포즈는 어떤 포즈일까요?
그만해.
พอได้แล้ว
ก็ผมอยากดู
보고 싶어서요. 팬분들도 보고 싶어 하시 고
ใครอยากดูปรบมือหน่อย
지금 다 보고 싶어하고 박수 하시는 거예요.
เออ นะโอเค งั้นนี่คือภาพเซตแรก คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วการโพสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะภาพมันออกมาดีเองเพราะด้วยองค์ประกอบด้วยสรีระด้วยหน้าตาอยู่แล้วด้วย
네. 네, 이 사진 찍으러 방콕 왔을 때는 별로 이렇게 많이 못 알아보시던데.
ฮะ
<laughs>
เขาบอกว่าตอนที่มาถ่ายโฟโต้รอบนั้นนะคะ คือไม่ค่อยมีใครสังเกต ไม่ค่อยมีใครรู้จักเขาเลยอะ
โอ้
아신다는데요?
1년 만에 많이 인기가 많아졌나 봐요.
ภายใน1 ปีนี้คือมีคนรักเขาเยอะขึ้นขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วผมบอกว่าต้องบอกว่ามีคนติดตามผลงานของคุณมานานมากแล้วนะฮะ
근데 아니 정말 팬분들이 정말 오래된 팬분들이 많으시거든요.
아, 네, 그것도 알고 있죠.
อันนั้นจะทราบ
예.
ซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็ติดตามมาด้วยนะครับนี่คือภาพเซตแรกเราไปที่ภาพเซตต่อไปดีกว่า
ด้วย 요?
นี่ อันนี้เป็นภาพที่ต้องบอกว่าคุณ LEE DONG WOOK นะ ทำงานร่วมกับคุณกงยู
네, 네.
นะฮะทั้งสองที่ต้องบอกว่าสนิทกันมากเข้าขากันมากทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยทีเดียว
네, 친해요. 지금 엊그제도 연락하고 친하게 지내고 있고, 오늘 아마 공유 형은 서울에서 바자회를 하고 있을 텐데 제가 못 가서 미안하다고 태국 일정 때문에 그런 얘기도 나눴고요.
2 วันก่อนก็ติดต่อกันค่ะคุยกันบ่อยค่ะสนิทกันจริงๆนะคะเพราะว่าวันนี้ที่โซลอะค่ะที่กรุงโซลคุณคงยูน่าจะมีงานนะคะก็เลยส่ง
ครับ เออ อ๋อ
message ไปบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมด้วยอะ
อ๋อจริงๆจะมาด้วยเหรอ
ไม่ค่ะคือคุณดงวุกไม่ได้ไปที่งานคุณคงยูในเกาหลีไงคะเพราะว่าคุณดงวุกอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
근데 저 냉장고가 되게 신기하더라고요. 손으로 이렇게 뭘 쓰면 써지는 그런 신기한
ครับ
ตู้เย็นนี้ค่ะคือมันดีมากตรงที่ว่าเขียนโน้ตได้ด้วยบนหน้าจออันนี้คือ
냉장고 라 서.
อ๋อ
ตู้เย็นนะคะ
เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน LED ตรงตู้เย็นแล้วก็เขียนได้
네, 네. 그래서 제가 도깨비 바보라
เออ
ก็เลยเขียนว่ากอบลินโง่
고 이렇게 먼저 썼거든
อ๋อ
ก็เลยเขียนไว้เป็นคนเขียนก่อน
요.
อ๋ออ๋อ
พาโบแปลว่าโง่ไง
그랬 더니 다음 사진이요?
ครับ
รูปต่อไป
รูปต่อไป
네.
นะคะอันนี้
이렇게 공유 형이 이렇게 바꿔놨어요.
คุณคงยูก็เลยเปลี่ยนนะคะ
ครับ
เขียนว่าโยมทูตหัวใจแล้วก็ทกเกบีแปลว่ากอบลินนะคะแล้วก็โจ๊กแปลว่าจุ๊บ
เออ อ๋อ คุณตอนแรกเขียนก่อนว่ากอบลินโง่แล้วคุณกงยูก็มาแก้
네, 네.
อ๋อ
맞아요. 좋게 바꿔줬어요. 역 시 형다워요.
ใช่ เป็นพี่ไงคะ
มีจุ๊บด้วย
จุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บตัวโซจะชิจุ๊บ
อ๋อ
네, 쪽도 써줘서 사실 이 다음 버전이 있는데 제가 저기다 이렇게 입술도 그려놨었어요.
มีจุ๊บ อ๋อแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่พอดีวันนี้ไม่มีรูปอะค่ะคุณดงวุกวาดรูปปากด้วยค่ะใกล้ๆจุ๊บ
เออ ครับ อ๋อเหรอ อ๋อดูสนิทกันมากๆเลยนะฮะ
네.
ถ้าให้เปรียบคุณกงยู เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับคุณ คุณจะเปรียบเหมือนกับอะไร
아,그럼 요. 예. 그 군대에 있을 때부터 참 인연이 있어서 군 시절 때도 저를 굉장히 잘 챙겨줬던 좋은 형이고요.
네
또 이번에 도깨비라는 좋은 작품 통해서 같이 연기하면서 더 우정이 많이 쌓여서 굉장히 좋습니다.
เป็นพี่ที่ดีมากเพราะว่าเจอกันตั้งแต่อยู่ในกรมอะค่ะตอนที่ไปเกณฑ์ทหารนะคะพอดีอยู่ในกรมด้วยกันเดียวกันนะคะแล้วตอนนั้นคือคุณคงยูดูแลคุณดงวุกตั้งแต่ในกรมอะค่ะแล้วคือโชคดีมากที่ได้มาร่วมงานกอบลินด้วยกันนะคะคือเขาคอยดูแลค่ะเป็นพี่ที่ดีมากแล้วคือ
ครับ อ๋อ โอ้ ครับ อืม
friendship ของเขาอะค่ะคือดีมากจริงๆ
ครับ ไม่แน่ครับคุณกงยูอาจจะชื่นชอบตอนที่คุณเป็นดีเจในกรมก็ได้
아, 네, 군대에서 근데 계급 차이가 되게 많이 났어요.
아, 네.
그래서 그냥 형이 저를 좀 많이 일방적으로 챙겨주는 그런, 예, 입장이었죠.
คือเวลาเข้าไปในกรมอะค่ะคือในกรมเกาหลีเขาจะมีระดับแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันแล้วสองคนนี้คือห่างกันมากแต่คือคุณคงยูอะค่ะดูแลเขาดีมาตลอด
ครับ เออ ครับ อ๋อนะฮะดูแลกันดีมากๆเลยตอนนี้ก็เลยสนิทกันเลย นะครับ
네, 기회가 또 언제 올지 모르겠지만 언제가 됐던 꼭 다시 한번 같이 연기했으면 좋겠어요.
ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโอกาสอีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอีกครั้งด้วยกันนะคะ
ครับ แฟนๆก็อยากให้ร่วมงานด้วยกันครับ
팬 분들도
네, 네.
นะฮะเคยมีแกล้งอะไรกันไหมครับ
많이 놀리시나요? 서로 장난도 많이 치시고.
네, 장난 되게 많이 쳐요.
แกล้งกันเยอะมากเลย
근데 주 로 제가 놀리고 형은 그냥 좀 이렇게 받아주고 그래요.
คุณดงวุกจะเป็นคนแกล้งเยอะกว่า
อ๋อ อะไรที่คิดว่าแสบสุด
본인 생각에서 아 이건 진짜 아직도 생각난다. 본인이 쳤던 장난 중에.
어, 글쎄요. 뭐
คือสดไง